สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ เดี๋ยว EP นี้เราจะมาไต่ rank กันเนาะ ตอนนี้นะคะเลก็ rank อยู่ที่โก4แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อุ๊ย มีคนลงใกล้ๆกับเรานะคะ แล้วก็ใช้ปืนไปก่อน ใช้ปืนอะไรที่มีไปก่อนนะคะ มาค่ะ ไปค่ะทุกคน แต่เราไม่มีเกราะเลยนะ อุ้ยทุกคนมี2คนนะ อยู่ไหนทุกคน หาไม่เจอ อุ๊ย เออ เซเอาเซ อุ้ยมีอีกคนนึง เออ เซเอาเซ เกือบไม่รอดนะคะทุกคน EP นี้เราก็โอ้โหได้อยู่เด้อ เป็นการฟุกยิงได้นะคะ ตอนนี้มีคนดูเรา1คน เขิน ขออนุญาตกินเห็ดนะคะ กลัวเหมือนกันเด้อ โอเค อุ๊ย มีคนมาค่ะทุกคน เราจะตายตรงนี้แน่ๆเลย ใช่ไหมอ่ะ อุ๊ย ทุกคน เอางี้ดีๆกับชีวิต อุ๊ย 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 เดี๋ยว โอ้ย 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 เกือบไปแล้วทุกคน เดี๋ยว เขาอยู่ไหนอะ แสบมาก พ่อหนุ่มคนนี้เขาแสบมาก อุ๊ย กดไม่ทัน โอเคค่ะ เฉียดฉิวเวียดวิวมากๆ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ บวก 36 นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย